ซึ่งก่อนการฝึกซ้อมวันนี้นะครับ ก็มีข่าวดีนะครับซาดอร์มีซาเยฟมิดฟิลด์ชาวอุซเบกิสถานนะครับตกลงต่อสัญญากับสโมสรเมืองทองของเราออกไปอีก 2 ปีด้วยกันทั้งที่เจ้าตัวนะครับมีทีมให้ความสนใจหลายต่อหลายทีมเลยละครับแต่ว่าซาดอร์มีซาเยฟก็ประทับใจในตัวของสโมสรและก็จดประกาศเซ็นสัญญาต่อเพิ่มไปอีก 2 ปีด้วยกันนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชมคณะเป็นข่าวดีของสโมสร Muangthong United และโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ที่สามารถรักษานักเตะคุณภาพเอาไว้กับทีมได้นะฮะเพราะว่าซาดอร์มิซาเยฟเองปีที่แล้วผลงานยอดเยี่ยมมากๆเลยล่ะครับเป็นนักเตะที่ทำประตูให้กับทีมเมืองทองของเราเยอะที่สุดนะครับและซีซั่นนี้นะฮะถึงแม้ว่าจะออกตัวช้าสักนิดหนึ่งแต่ซาดอร์มิซาเยฟเนี่ยเป็นนักเตะเครื่องดีเซลครับ <laughs> ออกตัวช้าแต่ก็เริ่มทำประตูได้เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับคุณผู้ชมก็เป็นข่าวดีก่อนที่เราจะบุกเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันพรุ่งนี้นั่นเองล่ะครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศการ training บางส่วนนะครับที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากจากจังหวัดนครราชสีมาเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะไปเจอกันที่สนามช้างอารีนานะครับถ่ายทอดสดทางแอปพลิเคชัน AIS Play นะครับก็เป็นธรรมดาคู่บิ๊กแมตช์แบบนี้เจ้าของลิขสิทธิ์มักจะดึงเอาไปไว้ในแอปพลิเคชันของตัวเองนั่นเองล่ะครับแฟนคลับท่านไหนที่มีแอปพลิเคชัน AIS Play อยู่แล้วก็สามารถโหลดแล้วก็ตามเชียร์กันได้นะครับช่วงเวลา 19 นาฬิกาในวันพรุ่งนี้นั่นเองล่ะครับ